อ่าโอเคนะครับผมตัวนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับผมจำนวน สองร้อย บาทนะครับรับเงินเข้า TrueMoney Wallet แบบโดยตรงนะครับผมเพียงแค่เรานะครับดูคลิปวิดีโอจาก YouTube นะครับผมก็สามารถทำเงินฟรี TrueMoney Wallet ได้แล้วนะครับใครสนใจที่จะรับเงินฟรี TrueMoney Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน TrueMoney Wallet กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมจำนวน สองร้อย บาทนะครับผมจากการดูคลิปวิดีโอจาก YouTube นะครับผมทำเงินอย่างไรนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปนะครับที่จะใช้ในการทำเงินฟรีหรือว่ารับเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยมีชื่อว่า CashTube นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet จากการดูคลิปวิดีโอ YouTube นะครับใครที่ยังไม่เคยเล่นแอปนี้เนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้แอปนี้เนี่ยใช้งานผ่านมือถือ Android เท่านั้นนะครับการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราเข้าในส่วนของ Google Play Store นะครับหรือว่า Play Store บนมือถือของเพื่อนๆได้เลยเข้ามาแล้วนะครับก็ให้เราทำการพิมพ์ชื่อนะครับตามด้านซ้ายมือนะครับคำว่า CashTube นะครับตัวแอปเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะเป็นรูปหน้าตาแบบนี้เลยนะครับให้เราทำการดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราได้เลยแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับ CashTube นะครับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมก็จะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เหมือนกันเนาะสามารถเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการสมัครได้ตั้งแต่คลิปแรกนะครับว่าสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของ CashTube เนี่ยสมัครไม่ยากใช้งานไม่ยากแล้วก็ถอนเงินได้จริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ CashTube นะครับผมเป็นแอปเล่นฟรีนะครับไม่มีค่าสมัครไม่มีการเติมเงินหรือว่าเรียกเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นการใช้งานฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใครที่เคยใช้งานฝากคอมเมนต์รีวิวด้านล่างด้วยนะครับต่อมานะครับให้เราดูที่เมนูด้านล่างนะครับผมมีทั้งหมดสามเมนูนะครับหนึ่งคือวิดีโอสองคือรางวัลสามคือเป็นเจ้าของนะครับให้เรากดมาที่เมนูเป็นเจ้าของหลังจากที่เราสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรามากดตรงนี้นะครับผมคำว่าโบนัสรหัสเชิญกดเข้าไปเลยสำหรับโบนัสรหัสเชิญเนี่ยจะเป็นการป้อน ไอ ดี คำเชิญของเพื่อนนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของ สามพัน เหรียญนะครับก็คือ สามพัน คะแนนเหรียญทองนั่นเองตรงนี้เนี่ยคุณจะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ได้นะครับถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะครับแต่ถ้ายังไม่มีของใครนะครับก็ดูรหัสโค้ดทางด้านซ้ายมือได้ผมก็จะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ เก้าเก้าแปดห้าหนึ่งสอง ฝากไว้ด้วยนะครับจะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกแล้วก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยตรงนี้ผมไม่ได้บังคับนะครับต่อมานะครับผมก็จะสาธิตวิธีการถอนเงินให้ดูก่อนเลยนะครับให้เรากดที่เมนูเดิมเลยนะแล้วก็กดไปที่คะแนนที่เรามีอยู่นะครับคำว่าถอนเงินเนี่ยมีคะแนนเหรียญทองให้เราดูนะครับว่าเรามีกี่คะแนนนะครับแล้วก็เป็นเงินกี่บาทผมมีสองร้ ร้อยยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ สตางค์นะกดเข้ามานะครับในส่วนของการถอนเงินเนี่ยมี TrueMoney Wallet นะครับ PayPal แล้วก็การเติมเงินโทรศัพท์มือถือนะครับเริ่มต้นในการถอนเงิน TrueMoney Wallet นะครับคุณจะต้องมีคะแนนอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน เหรียญทองแล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบ คูปองก็คือถอนได้เลยสิบ บาทไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้ปกติทุกรายการนะครับผมจะทำงานสาธิตการถอนเงินที่สองร้อยบาทนะครับผมหนึ่งล้านเหรียญทอง หนึ่งพันห้าร้อย คูปองสามารถแลกได้สองร้อยบาทถอนเงินได้สูงสุดที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทเนาะก็คือแปดล้านเหรียญทองนะครับตรงนี้ผมยังไม่เคยถอนเนาะผมเคยถอนแค่ถึงแค่สี่ร้อยนะเก้าร้อยนี่ก็ยังไม่เคยนะครับคะแนนครบเท่าไหร่เนี่ยผมก็จะทำการถอนเงินออกทันทีนะครับไม่อยากเก็บสะสมไว้เยอะนะในการถอนเงินเนี่ยกรอกเบอร์ wallet นะครับแล้วก็ชื่อบัญชี wallet ของเรานะครับผมกรอกให้ถูกต้องนะครับอย่าให้มันผิดพลาดนะครับถ้ามันผิดแล้วมันจะไม่ได้รับเงินเนาะกดส่งได้เลยถ้าใครเคยถอนแล้วเนี่ยมันก็จะบันทึกไว้ให้เลยนะครับโอเคนะครับผมถอนเงินนะครับคงเหลือสำเร็จนะครับเราจะทำการโดยเร็วที่สุดนะครับโดยใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงเจ็ด วันนะครับหรือว่าไม่เกินเจ็ดวันเงินเข้าแน่นอนกดโอเคได้เลยจากประสบการณ์นะครับที่เคยถอนมานะครับผมไม่เกินเจ็ดวันแน่นอนนะสามวันก็น่าจะเข้าแล้วนะช้าสุดที่ผมเคยได้รับมาสามวันนะเงินเข้าเลยนะครับต่อมาเรามาดูที่ประวัติการถอนเงินกันนะครับว่าผมได้ทำการถอนวันที่เท่าไหร่นะครับมันมีให้เราดูด้วยนะก็กดมาที่ประวัติการถอนเงินตรงนี้นะครับผมได้ทำการถอนวันที่ยี่สิบเก้าเดือนห้านะครับเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับไปยัง TrueMoney Wallet เนาะสองร้อยบาทนะครับก่อนหน้านี้นะครับได้ถอนไปวันที่ยี่สิบสี่เดือนสี่นะครับผมสองร้อยครับแล้วก็วันที่สิบสี่เดือนสี่วันที่เจ็ดเดือนสี่นะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสามนะครับนี่ก็ถอนไปทีละสองร้อยนะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมถอนไปเมื่อสิบแปดเดือนสามนะก็ได้รับมาทั้งหมดทุกรายการนะครับผมตรงนี้ทำฟรีนะครับต่อมาเรามาดูขั้นตอนวิธีการดูคลิปวิดีโอกันนะครับว่าจะทำอย่างไรให้เรานะครับกดมาที่เมนูที่หนึ่งนะครับเมนูวิดีโอเนาะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีเหรียญทองให้เรานะครับเราสามารถกดรับคะแนนเหรียญทองตรงนี้ได้เลยนะครับในส่วนของคะแนนเหรียญทองตรงนี้กดได้เลยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเหรียญนะครับผมก็สามารถกดเก็บสะสมเพิ่มเติมก่อนได้เลยเนาะนี่ครับประมาณนี้ต่อมาการดูคลิปวิดีโอนะครับถ้าเราอยากจะค้นหาคลิปวิดีโอนะครับก็กดที่ด้านบนแล้วเราก็ค้นหาได้เลยว่าเป็นเกมนะครับถ้าใครชอบดูเกมแล้วก็ค้นหาเกมแบบนี้นะครับนี่ครับก็จะมีเกม Free Fire นะครับผมแล้วก็มีเกมอื่นๆที่เขาได้ลงไว้นะเราก็สามารถค้นหาเพิ่มเติมได้เนาะ Free Fire นะครับนี่ครับก็จะมีหลายๆช่องที่เป็นของยูทูบเบอร์นะครับที่เขาได้ลงไว้นะครับใครที่เคยดูจากช่องนี้เนี่ยก็มีเหมือนกันนะเราก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับผมแล้วก็มีหลายๆคนที่เป็นนัก cast เกมนะครับหรือว่าทำในส่วนของคลิปวิดีโอลงในส่วนของ YouTube ทั่วไปนะครับเราสามารถดูได้เลยอันนี้ก็มีช่องพี่ปิมคุงด้วยนะครับนะครับเราก็กดเข้าไปดูได้เลยส่วนรายการจากช่อง Workpoint หรือว่าช่องอื่นๆดูข่าวดูอะไรดูได้หมดนะครับเพียงแค่เรากดค้นหาเลยก็ได้นะครับการดูคลิปวิดีโอเราจะได้เงินอย่างไรนะครับเราจะได้รับเป็นกล่องตรงนี้นะครับผมเห็นไหมเมื่อเราดูคลิปวิดีโอเนี่ยมันจะมีขีดสีส้มนะครับวิ่งรอบวงกลมนะครับถ้าเต็มหนึ่งรอบเราจะได้รับหนึ่งกล่องอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมมีเจ็ดสิบเอ็ดกล่องนะครับเพราะว่ามันยังไม่เต็มนะมันน่าจะบั๊กอยู่นะครับผมติดบั๊กนะครับผมอ่าโอเคได้รับมาแล้วนะครับนี่ครับผม reset แล้วนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับการดูคลิปวิดีโอเราก็ทำการดูคลิปวิดีโอแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเก็บสะสมจำนวนกล่องตรงนี้ไปเปิดนะครับเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเป็นคะแนนเหรียญทองนั่นเองนะครับใครที่เป็นสายเล่นเกมดูเกมปกติอยู่แล้วเนี่ยก็เข้ามาดูเพิ่มเติมได้ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเปิดเพลงฟังนะทุกคนส่วนใหญ่ก็จะเปิดเพลงฟังนะเพราะว่าเพลงเนี่ยมันเปิดได้แบบยาวๆเลยนะครับเพลงรวมอะไรประมาณนี้นะฮะเปิดเพลงรวมไว้นะครับแล้วก็ไปเล่นเกมไปดูหนังอะไรประมาณนี้หรือว่าเดินทางต่างๆนะครับผมก็จะเปิดเพลงประมาณนี้เลยนะครับเปิดไว้ให้มันเล่นไปยาวๆนะครับอันนี้คือการดูคลิปวิดีโอนะครับต่อมาเรามาดูที่เมนูที่สองนะครับในส่วนของเมนูที่สองเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของรางวัลของรางวัลมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีการเปิดกล่องที่เราได้รับจากการดูคลิปวิดีโอมานั่นเองนะครับเราก็เข้ามาเปิดกล่องได้เลยในการเปิดกล่องเนี่ยเราจะได้รับในส่วนของคะแนนแต่ละคนเนี่ยจะได้รับคะแนนไม่เท่ากันเนาะเพราะว่ามันเป็นการสุ่มรับคะแนนนะครับหนึ่งสามเก้าคะแนนนะครับผมก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆแล้วก็ทำการเปิดกล่องตรงนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับอันที่สองนะครับก็จะเป็นการหมุนวงล้อนะครับเพื่อที่จะลุ้นรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองเพิ่มเติมตั้งแต่ยี่สิบคะแนนถึง หนึ่งหมื่น คะแนนเลยเราก็ทำการกดเริ่มเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับการเล่นไม่ยากนะครับกดรับรางวัลคูณสองได้ด้วยนะนี่เลยนะครับก็ลองเข้ามาเล่นดูนะต่อไปนะครับก็เป็นในส่วนของเหรียญทองนะครับสำหรับเหรียญทองตรงนี้เนี่ยจะเป็นการทำภารกิจนะครับในการรับคะแนนนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญนะครับผมก็ประมาณ สามสิบเอ็ดบาทจุดสี่เจ็ด สตางค์นะครับเราจะต้องหาคะแนนเพิ่มนะครับผมอีกประมาณหนึ่งร้อยเก้าคะแนนนะครับนี่ครับหนึ่งร้อยเก้าคะแนนสิทธิ์ในการหมุนวงล้อนะครับเขาจะให้เราแค่สามครั้งเท่านั้นในการหมุนเพื่อที่จะหาคะแนนหนึ่งร้อยเก้าคะแนนเวลานะครับอยู่ที่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับถ้าเราทำการหมุนสามครั้งแล้วยังไม่ครบหนึ่งร้อยเก้าคะแนนเนี่ยเราจะต้องกดชวนเพื่อนด้วยนะครับเพราะว่าการชวนเพื่อนเนี่ยจะให้เพื่อนมาช่วยเราในการหมุนวงล้อนั่นเองนะครับต่อมาก็จะมีรางวัลจากการเช็คอินนะครับผมถ้าเรากดเช็คอินทุกวันเราก็จะได้รับคะแนนทุกวันนะครับทั้งหมด สามหมื่น คะแนนเลยถ้าเรากดเช็คอินนะรับโบนัสจากรหัสเชิญบวก สามพัน นะครับกดกรอกข้อมูลกรอก ไอ ดี ของเพื่อนได้เลยนะครับถ้ามี ไอ ดี หรือว่ารหัสโค้ดนะครับต่อมาก็จะมีภารกิจตรงนี้นะครับผมเป็นการกรอกข้อมูล ไอ ดี นะครับแล้วก็การทำภารกิจดาวน์โหลดแอปใช้งานสองนาทีนะครับแล้วก็ดูโฆษณานะครับแล้วก็ดูโฆษณาแล้วก็รับรางวัลใหญ่ หนึ่งพัน นะครับทำได้เพิ่มเติมตรงหน้านี้เลยนะครับเล่นบัตรขูดนะครับผมการเล่นบัตรขูดเนี่ยเล่นได้ทั้งหมดสิบเอ็ดครั้งนะครับสามารถลุ้นรับเงินด้วยนะสูงสุดถึง สี่พัน บาทเลยนะครับถ้าเราเจอตัวโดเรมอนอ่าตัวแพนด้านะครับไม่ใช่โดเรมอนเนาะตัวแพนด้าหกตัวเนี่ยเราก็จะได้รับเงินสดไปเลยนะครับถ้าเราไม่เจอเราจะได้รับในส่วนของคะแนนเหรียญทองไปสะสมแทนนะครับผมอย่างเช่นตรงนี้ผมได้รับมาที่ห้าสิบเหรียญทองนะครับประมาณนี้เลยนะครับวิธีการเล่นไม่ยากนะครับเราก็ทำภารกิจตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยไม่ว่าจะเป็นการล่าสมบัตินะครับการเล่นบัตรขูดการหมุนวงล้อนะครับเล่นเกมแบบโต้ตอบนะแล้วก็ดูคลิปวิดีโอนะครับเล่นเกมหารายได้นะครับโชคดีคูณสิบนะครับชิงโชคมือถือนะครับนะครับภารกิจมีประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆลองเข้าไปเล่นแล้วก็ทำดูได้เลยเนาะวิธีการถอนเงินก็ตามที่ผมได้แนะนำไปนะครับช่องทางที่ได้รับคะแนนเยอะแล้วก็เร็วที่สุดคือการเชิญเพื่อนนะครับการเชิญเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับ หนึ่ง หมื่นแปดพัน เหรียญทองนะครับถ้าเรากดเชิญเดี๋ยวนี้กดเชิญไปนะแล้วก็คัดลอกข้อความนะครับหรือว่าเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ต่อได้เลยการที่เราจะแชร์หรือว่าที่เราจะโพสต์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถแล้วก็เทคนิคของแต่ละบุคคลได้เลยนะครับแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถแล้วก็เทคนิคไม่เหมือนกันนะครับก็ลองไปแนะนำเพื่อนดูได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok นะครับเราสามารถไปโพสต์ไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของแอป CashTube นะครับถ้าเงินเข้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลงรีวิวให้อีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับว่าการจ่ายเงินเนี่ยใช้เวลาใช้ระยะเวลากี่วันถึงเงินจะเข้าที่ TrueMoney Wallet นะครับเพื่อที่จะเป็นการอัปเดตล่าสุดให้ด้วยนะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ